ทรายยืนโกนแล้วก็ใช้สายน่ะฟาดเอาดิ ยืนโกนให้ได้ดิทราย ใช้แส้ฟาดเอาใช้สายฟาดเอายืนโกนเออฝึกฝึก ยืนโกนเอาดิยืนโกนเอาดิ แส้ฟาดฟาดคอก้มน้อยๆลูกเอามือเท้าคอมันไว้ เอามือเท้าคอไว้ ก้มหน่อยยืนก้มลงไป มันจะลอย หนูต้องยืนขึ้นแล้วก้มไปอย่างเงี้ยสายฟาดเงี้ยลองฝึกอีกทักษะหนึ่ง
มัดตีกินถั่ว
เออสั่งได้ดังใจนึกอยู่
น้อง
ดี
ตัวเล็ก
มันกระแทกอยู่
กินได้ก็กินไป
เอาเลยครับ
ไม่สบาย เมารถ
เออเล่นอย่างเงี้ยอ้อเออ
เมารถแสดงว่า
เห็นไหมน้องเล่นแบบเนี้ยเล่นอิสระตัวเองไป ดีดีดีอ้อสวย อ่ะสมมติว่าน้องขา กับน้องเจนเป็นเสาอ่ะ เล่นเลย
จับดอก
เออเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีลูกเล่นเยอะ ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งอะไรเยอะเลย ดีอ้อเนี่ยเล่น นวดนวด เลี้ยวข้างไหนก็นวดข้างนั้น แต่ของปูจะมีปฏิกิริยาเนี้ยปูจะให้ม้าเลี้ยวแต่ปูก็อัดสองขาน่ะม้าก็เลย ไม่ไป
ขาขวาหนูขาซ้ายหนูเหมือนแบบ มันลอยตลอดเลยมันไม่
ต้องฝึกครับทุกคนลอยมาตลอดเหมือนกัน อ่ะหยุดก่อนหน่อยม้าจะเข้า
ใครจะเล่นไปเลย
ปูไปเลยปูสกิดไป ไป
ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นเอ็นไป ขาลงมือมันค้ำมือก้มๆไปมือจะค้ำ ยืนนั่งก้มเองยืนไม่ได้ไง
เท่มากไอ้ปู
เออ รักษาลายตัวเองเบาด้วย หยุดไว้เบาด้วย เบานะ เตรียมแซงพี่ปูนะ ไปดิแซงพี่ปูดิ
ปูเว้นลายนอกไว้ปู
แซงพี่ปูนะแซงซ้ายนะครับเราจะแซงซ้ายนะแซงซ้ายนะ
ปูเว้นลายนอก
แซงซ้ายนะ เอาไปเลยเอาไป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  แซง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 ระวังระวัง ปูออกมาซ้ายหน่อยไปไป ไหลมาด้วย ไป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 ปูรักษาลายหน่อย สวยเบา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  เบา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  อ๋อ นี่ขึ้นมานางเอกไปหน่อยนางเอกไม่ไปไหนเลย
ที่
มาวิ่งมาวิ่งมามา มามา ใจพร้อมยัง ไปเลยอัดเร็วขึ้นอีก สวยไปไปไปอย่าได้กระตุกอย่ากระตุกไปไป ย้อนไว้อัดไว้อัดไว้ไป ไปอีกเร็วขึ้นอีก ดึงไว้ทีนี้ลดความเร็วลงลดความเร็วลงลดความเร็วลงสกิดอยู่ทอดอยู่ canter อยู่ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ลดความเร็วลง สกิดอยู่สกิดอยู่ลดความเร็วลง สกิดอยู่สกิดอยู่พร้อมนะ อัดกระแทกปึ๊บเร็ว สวย อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบสกิดอยู่อัดอยู่ ลดความเร็วลง canter อยู่ลดความเร็วลง canter อยู่คุมความเร็วให้เป็น เบาลงไปหา trot เบาลงยืนรับไป หยุดไว้ trot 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 ไป trot อยู่ครับยัง trot อยู่ ยัง trot อยู่ยืนไว้ยืนไว้ ยัง trot อยู่ยืนไว้ยืนไว้ ยืนไว้มือค้ำไว้เลยก้มก้มลง ดึงไว้ก้มลงก้มลงก้มมือค้ำคอไว้ค้ำคอมาไว้ มือหนึ่งค้ำคอมาไว้เลย ก้มลงก้มลงก้มลงไปยังดันอยู่ยังดันอยู่
พี่นะน้อง
ดันอยู่ ยังดันอยู่ยังดันอยู่ พร้อมนะให้ติด1 2 3อัด canter ไป สวย สวย ดี ดาวลงมาด้วย คุมความเร็วด้วย โอ้โหรักษาลายด้วยรักษาลายด้วย ช้าลง canter เอ้ย trot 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 เดินครับ เข้าวงใน เข้าวงในเดิน เดินเข้าวงในเดิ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 นดึงลงไว้ดึงสายลงไว้เดิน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 เขาจะแลบอยู่ตลอด ยังไง เอ้นะชนะใจตัวเองนะชนะใจม้าด้วยนะครับ วิ่งเนี่ยไว้เลยนั่งให้เชิดไว้ เนี่ย
เอาไปซ้อมข้างนอกไหม
เนี่ยออกแค่นี้
เออเดี๋ยวลง
ออกได้ก็คือสวยแล้วโอ้ส้นเท้าน่ะโอ้ย ไป หยุด หยุดดึงนิ่มๆดึงนิ่มๆดึงเขานิ่มๆ canter ค่อย trot trot ไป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  trot นะ แต่หมุนซ้ายนะครับ แต่ trot นะ สั้นๆไว้ ดึงเขานะ อ้าวเลี้ยว trot อยู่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  trot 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 ไปเดิน
กางเกงยิงทุกตัวจะแบบมีรอยตรงนี้ทุกตัวเลยนะ
ไปหน้าเลย
ใช่
ก็จะเป็นจากซ้ำไม่ออกอะตอนแรกอ๋อนึก
เลยมันย้ำใช่ไหม
เออแล้วก็นึกอ๋อนึกออกละมันจะเป็นเฟดเฟด
สองม้าขึ้นได้นะครับแต่สองคนขึ้นได้เลยนะครับ
อ่า
เอาไปข้างนอกได้ไหมคะมันแคบ
ได้ได้จะออกไป